มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฝนถล่มด่านเกวียน รถจมน้ำกว่า ยี่สิบ คัน เมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ในจังหวัดนครราชสีมาเกิดฝนตกหนักมากนะคะ ทำให้มีน้ำท่วมขังเฉียบพลัน และน้ำป่าไหลหลากมาท่วมเส้นทางสัญจร ประชาชนได้รับความเดือดร้อน โดยที่บริเวณถนนสาย สองสองสี่ ราชสีมาโชคชัย ช่วงผ่านตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา มีน้ำไหลหลากมาท่วมผิวจราจร หลังจากเกิดพายุฝนตกหนักค่ะ ซึ่งระดับน้ำที่ท่วมสูงบนถนนทำให้รถที่สัญจรผ่านเส้นทาง เคลื่อนตัวได้ลำบากโดยเฉพาะรถขนาดเล็กนะคะ ไม่สามารถขับผ่านในช่องทางด้านซ้ายและไหลทางได้ เพราะกระแสน้ำค่อนข้างเชี่ยวและก็ไหลหลากจากที่สูงมายังที่ต่ำตลอดเวลา นอกจากนี้มวลน้ำที่ท่วมสูงและค่อนข้างเชี่ยว ที่ไหลหลากท่วมผิวจราจรได้ไหลหลากท่วมบ้านเรือนและก็ชุมชนรอบข้างค่ะ ตั้งแต่บริเวณถนนหน้าโรงเรียนอนุบาลแสนสนุกแหล่งจำหน่ายสินค้าเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนไปจนถึงโรงเรียนบ้านด่านเกวียนค่ะ เจ้าหน้าที่ตำบลสภ.โชคชัยต้องบูรณาการเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลด่านเกวียนแล้วก็อบต.ด่านเกวียน พร้อมด้วยกู้ภัย คอยอำนวยความสะดวกดูแลการสัญจรให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งมีรถได้รับความเสียหายเครื่องยนต์เสียรถจมน้ำมากกว่า ยี่สิบ คัน เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเข้าไปอำนวยความสะดวกเคลื่อนย้ายรถที่เสียออกจากเส้นทางสัญจรป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน ล่าสุดนะคะ เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ายังคงมีน้ำท่วมขังหลายจุดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ